สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ลุงต๋องพามาเที่ยวที่อำเภอสตึกนะครับ พามาวิ่งมาเดินออกกำลังกายยามเช้าที่อำเภอสตึก ตอนนี้ลุงต๋องก็อยู่ที่ริมแม่น้ำมูลนะครับ ช่วงนี้แม่น้ำมูลมีน้ำเยอะเลยนะครับผม และที่สำคัญ ช่วงนี้นะครับผมน่าจะเป็นอาทิตย์หน้า ประเพณีแข่งเรือยาว จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึก ชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ก็จะจัดขึ้นทุกปีนะครับผมเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะครับ งานก็จะเริ่มปีนี้จะเริ่มวันที่ช่วงแข่งนะครับ จะเริ่ม 7-8 นะครับผมเสาร์อาทิตย์หน้า มีโอกาสก็มาชมกันนะครับผม นี่ก็เป็น ตรงนี้น่าจะเป็นจุดเส้นชัยนะครับผม จุดเริ่มต้นน่าจะเป็นฝั่งนู้นนะครับ มีโอกาสก็มาชมมาเที่ยวกันนะครับผม ที่สตึก มีศาลเจ้าพ่อวังกูด มีพระพุทธรูป มีปลาแม่น้ำมูลที่อร่อยนะครับ มีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศาลเจ้าพ่อวังกูดนะครับ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่เมืองสตึกนะครับผมเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับผม ที่ชาวสตึก จะมีการจัดงาน ศาลเจ้าพ่อวังกูดทุกปีนะครับผม ก็อยู่ริม แม่น้ำมูลนะครับ ถ้ามาช่วงกลางคืนก็จะ มีไฟสวยงามมากนะครับ มีการ ทำรูปสัตว์ต่างๆ12นักษัตริย์นะครับผม ข้างหน้าก็จะมี เป็นไฟพญานาคนะครับ มีโอกาสก็มา ไหว้ศาลเจ้าพ่อวังกูด ได้นะครับผม